โอไมครอนรายแรกเข้าไทยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาครับนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยได้ออกมายืนยันนะครับว่าตอนนี้ในประเทศไทยมีการตรวจพบเชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอนรายแรกแล้วนะครับก็เป็นชายชาวอเมริกันนะครับซึ่งเดินทางมาจากประเทศสเปนแล้วก็มาตรวจพบเชื้อที่ประเทศไทยนะครับคือเมื่อช่วงวันศุกร์เนี่ยมีการเหมือนกับจะ confirm แล้วนะครับว่าเป็นสายพันธุ์โอไมครอนแต่ว่าทีนี้มีการตรวจแบบละเอียดอีกทีหนึ่งวันนี้ครับออกมายืนยันเรียบร้อยว่าเป็นสายพันธุ์โอไมครอนนะครับซึ่งนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าคือทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยระบุออกมานะครับว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่รายเดียวนะฮะจากการติดเชื้อโควิดของสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าตื่นตระหนกกันจนเกินไปนะครับรวมถึงความรุนแรงของโอไมครอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ มีมากเท่ากับสายพันธุ์เดลต้าเลยนะครับคือมันน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้านั่นแหละนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะแบบกลัวกันนะครับสำหรับโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนะครับก็ตอนนี้นะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่ามันไม่น่ากลัวเท่ากับ สายพันธุ์เดลต้าเพราะฉะนั้น ก็รอดูนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วถ้าเกิดว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมันเกิดแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วจริงๆดูนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขจะรับมือยังไงรายแรกมาแล้วนะครับสำหรับสายพันธุ์โอไมครอนครับ